คำถามต่อไปว่าใส่กางเกงขาสั้นแต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นนี้ใส่กลางคืนไม่มีคนเห็นบาปไหมครับอาจารย์
<laughs> ไอ้นี่ก็คือเหมือนกับอาบน้ำห้องน้ำเลยเลยเปลือยกายอ่ะ อืมการปิดเอาเราะห์ถือเป็นวาญิบน้อง
ครับ
นะการปิดเอาเราะห์นั้นถือเป็นวาญิบเพราะการปิดเอาเราะห์นั้นเราไม่ได้ปิดเฉพาะสายตาของมนุษย์อย่างเดียว แต่เราจะต้องปกปิดในสายตาของบรรดาเทวทูตกัน เทวะ เทวทูตก็คือบรรดามาลาอิกาตที่ตรงไหนก็เลยแต่ที่เปิดเอารถมาลาอิกาตจะไม่เข้าเขตถึงสี่สิบวันนะ ความบารอกาตในชีวิตของเราก็จะสูญเสียไปเพราะเอารถนี่เป็นสิ่งที่ต้องปิดเนาะ นะครับแต่อาจจะเบาในช่วงของฮักกุลอาดัมไม่มีใครเห็นเลยโรดจากสายตาของมนุษย์แต่มันไม่พ้นจากสายตาของมาลาอิกาต ใช่ไหมเนาะ
ครับผมครับ
เมื่อเราแอบทำชั่วไม่มีใครไม่มีใครเห็นแต่เขาบอกว่าความชั่วที่ไม่มีใครเห็นน่ะอัลลอฮฺตะอาลามักจะอภัยได้ง่ายกว่า กุลลูกุลละกุลลูอะไรนะที่ในหะดีษบอกปืนนะ กุลลูซัมบินมุอาฟินทุกความผิดนั้นอาจจะ อาจจะ เป็นที่ที่ไม่ไม่ถือสากันอิลลัลมุฮาจิรีนยกเว้นคนที่เปิดเผยให้กับคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเราเราเปิดเอาละในขณะที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยมันมักรุห์อ่าถึงขั้นจะไปฮารามก็ได้แต่ว่าเราต้องพยายามรักษาอัตลักษณ์ของเรานั่นก็คือในการปิดเอาเราะห์เพราะมาลาอิกาตจะไม่เข้าเขเราเนาะ นะครับบาปแบบฮารามแบบ แบบแบบเจงเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น นะครับเพราะว่าการเปิดเอาเราะห์โชว์คนอื่นเลยนี่คือสองคดีหนึ่งคดีเปิดเอาเราะห์สองคดีเปิดอวดให้คนอื่นเลยแต่ถ้าแบบนี้นี่คือเรา เราอยู่ในสถานมันเราอยู่ปอนอแบบเนี้ยอยู่หอพัก มันร้อนอ่ะ อ่านะ มันร้อนอะไรประมาณเนี้ยก็คือเราก็ทอดเปิดเอาเราะห์ไปในส่วนตรงนี้ที่นี่เอาเราะห์นี่ถูกสั่งให้ปิดเนาะ ถูกสั่งให้ปิดนะแต่ว่ามันอาจจะบอกว่าเราเปิดเอาเราะห์โชว์คนอื่น นะครับมันถึงกันเอ่อเป็นไปได้ว่ามักรุห์ตะฮรีมก็เรียกนำไปสู่ในเรื่องของฮารามเลยก็จะทำให้ชีวิตของเราขาดบารอกาต นะครับขาดขาดบารอกาตไปแต่ถ้าสมมติในในเชิงโดรูโรนะครับไฟไหม้บ้านหรือว่าเรือเรือกำลังจะจมแบบเนี้ยเราต้องพยายามทอดเพื่อที่จะเอาตัวรอดไอ้นี่คือยกเว้นไป นะครับยกเว้นไปไม่ต้องว่าต้องทอดเสื้อก่อนไม่นั้นมันรึงรังมันว่ายน้ำไม่ได้
ครับครับ <laughs>
อืมใช่ไหมครับ
ครับนั่นก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคำถามนะครับ